แม่ข้าพเจ้าจะขี้บ่นข้าพเจ้าคิดว่าลาออกจากการเป็นแม่ลูกกันได้ไหม ข้าพเจ้าก็สรรเสริญพระเจ้านะคะไม่น่าเชื่อว่า ข้าพเจ้ากับแม่เนี่ยถ้าตอนเด็กๆนะคะเราเป็นหน่วยรบแม่ข้าพเจ้าเนี่ยตั้งแต่ภาพความทรงจำเนี่ยแม่เป็นคนทำงานหนักเพราะว่า เพราะว่าครอบครัวเราไม่ได้เป็นครอบครัวคนมีเงินนะคะภาพของข้าพเจ้าเนี่ยเห็นแม่ทำงานตั้งแต่ เช้า ยันประมาณถ้าเกือบสองทุ่มเกือบสามทุ่มแม่จะรีดผ้าแม่จะกินข้าวเกือบสี่ทุ่มเกือบทุกวันในวัยเด็กนะคะฉะนั้นแม่ข้าพเจ้าจะขี้บ่นเพราะว่าข้าพเจ้าเข้าใจเมื่อก่อนเด็กๆไม่เข้าใจว่าทำไมแม่เราบ่นมากเลยแล้วก็ข้าพเจ้านี่เป็นหน่วยเถียง เถียงแล้วก็ทะเลาะจนถึงโตนะคะจะบอกว่าพระเจ้าอะค่ะมาเปลี่ยนแม่กับข้าพเจ้าแม่ข้าพเจ้ามารับเชื่อตอนข้าพเจ้าอยู่โบสถ์ไฟข้าพเจ้าอธิษฐานอยู่เก้าปีนะคะ แม่ข้าพเจ้ามารับเชื่อที่นี่แล้วก็ความที่เราเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือปัจจุบันนี้ค่ะเราทะเลาะกันน้อยลงมากหรือแทบจะไม่ทะเลาะแล้วเพราะว่า เราคิดว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะอย่าคิดว่าเราจะทำไม่ได้พระเจ้าทำได้เสมอ ข้าพเจ้าเคยจริงๆข้าพเจ้าเคยทะเลาะกับแม่จนมีครั้งหนึ่งข้าพเจ้าคิดว่าลาออกจากการเป็นแม่ลูกกันได้ไหมคือข้าพเจ้าเนี่ยอยู่กับแม่ตอนที่ทำงานข้าพเจ้าทิ้งแม่ด้วยนะคะ คือข้าพเจ้าจะไปทำงานสมัยก่อนจำได้ว่า พอข้าพเจ้าเรียนจบเนี่ยเราไปซื้อบ้านที่นนทบุรีข้าพเจ้าทำงานในกรุงเทพสุดท้ายข้าพเจ้าต้องอยู่อพาร์ตเมนต์กลับบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เคยหนีแม่มาทำงานที่เชียงใหม่ตอนเด็กๆอยู่ปีหนึ่งด้วยนะคะทิ้งแกอยู่บ้านนะคะแกก็อยู่คนเดียวเพราะพี่ชายเนี่ยแทบแทบไม่ได้มาหาแม่อยู่แล้วอะค่ะแล้วพอมาอยู่เชียงใหม่อะข้าพเจ้าก็ยังมารับหน้าที่หาเงินเพิ่มดูแลเด็กๆที่มูลนิธิก็ทิ้งแม่อีก <laughs> ก็จะกลับก็จะไม่ได้นอนเลยจะกลับบ้านเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ไปเช้าเย็นกลับอะค่ะจนอาจารย์หวายบอกว่าเราเป็นลูกต้องดูแลแม่ค่ะคิดว่าเรามาอยู่โบสถ์นี้ค่ะพระเจ้าสอนเราหลายอย่างนะคะพระเจ้าสอนเราให้ ให้เราดูแลบุพการีหนึ่งให้เรามีใจรักแม่เรา ให้เรามีความโมโหน้อยลงพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราทั้งแม่และลูกเลยค่ะปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเรากอดกันได้ที่นี้อะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ